สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ คลิปนี้ มาเขื่อนสิรินธรคือเก่าครับ ชิงหลิวครับ สายหลิว สายหวานครับสายหวาน แล้วก็ อันหนึ่งก็เล่นปลาตองกายครับ อืมเอาใส่เดือนมานำมื้อนี้ ตะเวนกำลังขึ้นครับ บรรหาดไส้คูน บรรยากาศกำลังดี หลังจากเมื่อคืนฝนตกครับ จะได้เอาเรือไปเองนะครับป่านนี้ ขับเรือไปพูนไปอีกฝั่งหนึ่งครับ แต่เมื่อนี้ มาลุ้นกันครับว่า สิเป็นยังไง ติดตามมานำกันนะพี่น้องเด้อ อีสาน
เป็นโอ้ยจะเป็นผู้กอง
เอ่อ อีสานแบบแซ่บผ้าแซ่บผ้ามวนพระเอกช่องผ้ามาครับ อืม พระเอกช่องครับ ผ้ามา อันนี้ยังไงมนุษย์ตั้งดาววะนั่น
ว่าขับขี่โดยปลอดภัยเลยครับ
โอ้ครับขี่รถโอ้ นั่งรถปิกอัพใส่หมวกกันน็อกกันนะ
แม่นครับ
โอ้สุดยอด หมวกไปกัน
ปลอดภัยไว้ก่อน
นึกว่ามนุษย์ต่างดาวเว้ย
ปลอดภัยไว้ก่อนครับ
เอาปลอดภัยไปก่อน ใส่หมวกกันน็อกเซยครับ โอ้ ไปติดตามนำกันพี่น้องครับ นี่ร้าน ปลาครับอยู่บรรหาดไส้คูนครับ อืม พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ครับ พวกนักตกปลาครับอืมอยากมาซื้อกับเขาวครับ แวะมาได้ครับ ร้านเดียวครับ มีร้านเดียวกับเขาวหลายหลาย นี่ครับอยู่บรรหาดไส้คูน ถ้าแวะมาทางนี้ก็ มาอุดหนุนปลาเราได้ครับ แต่แนวไปแต่กินนะพี่น้องมันแนวไปแต่แซ่บ
ร้านป้าทอง
ฮะ
ร้านป้าทอง
ร้านป้าทอง
จ้า
อันหุ่นทอดใหม่ๆครับ เยอะแยะครับของ อีกมุมหนึ่งพูนกำลังย่างหมูอยู่ครับ พี่น้องที่มาหาปลาก็มาซื้อกับเขาวอยู่นี่ได้บ่ผิดหวังครับ
เอามาหลังที่สามแล้วเงินเลย
อืม ผ่านตลาดใหญ่มาบ่มีหยังว่าซั่นลวงเฮาทิศว่าไปร้านป้าว่าซั่น
เออ ไม่เคยมาเว
อืม
เรื่องปัญญา
นี่ครับแนวมัก
เอาเอาตัวนี้จักบาทเอาตัวนั้นจักมาหามเพิ่นเอาจะเอาตัวนี้นำ
เอาอันนั้น
อ่า
เก้าบาท
เก้าบาท
พระเอกช่องเฮาครับ <laughs>
งานนี้ขาดเธอไม่ได้
อีหยังผู้สาวบ่
ผู้สาวนั่นแหล้วเนาะ
โอ้ นะครับ ลุกแต่ตีสองพุ่นครับ
ใจมันมักเฮ็ดจั่งใดได้เนาะ
หาวหลุมไหลเนาะสิดหม่องไหลเนาะปลากินบ่เนาะ
อา ใจมันมักเฮ็ดจั่งใดได้
เออ
ศิลาปะตองกายครับ หลิวครับมื้อนี้
โอ้ยมาหอดทีนี้จะมาหลับปลาตองกาย
เอ้า ทางพู้นมันหายากเดะครับ
ปลาตองอันธรรมดาจะหนัก
เดี๋ยวซื้อกับข้าวกันครับ
แม่นอยู่ แต่มัน
กินข้าวเด้อพ่อใหญ่
อืม เอาพี่น้องมากินข้าวนำกันบ่ แดดแดดคักแดดเนี่ย โอ้ย แสบไปหมด ได้ ปลาตองกายไทยพระท่านครับ เฝ้าดึงขึ้นบดด้านไม่ โอ้ย ว่าหามาซักดีๆสิ อืม ขั้น อืมกับข้าวยังไงครับ ทอดโครงไก่ กับแจ่ว
กินหยังยากแท้ มันก็ปลาแดกก็พอ
โอ้ย ทิศขอน้ำเนี่ยทิศ
ใครยังวันบ่หลาย
หลายเป็นมือๆนะ
บ่มันเกาะ เป็นอยู่เกาะขอโทษนะ
เอาละครับ
ทิ้งลงทิ้งลงกระดาษใส่
<coughs>
ทิ้งลง
โอ้โห ตกกายครับตก กาย
โอ้เขา
เว
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ออก เอา
ยก โอ้
เว้ย
ยกขึ้นได้ท่านที่น่ะ
ตักยังไง อึ๊บ
โอ้ โอ้ย
ของมันข้อมันอ่อน
ขอให้หน่อย
โอ้โห
ลากขึ้นไป ไปเลี้ยวนะครับ
โอ้หักจ้ะ
ฮักบ่ เออ
เอามาโซ่ตัว
เอาละครับตรงกาย โอ้
เดี๋ยว
ใส่สามแล้วครับนี่ สามหรือหกกว่า
ประมาณสี่
สวยครับสวย
ไปเลี้ยวเด้อนั่น
โอ้โห ตองกายครับตองกาย นี่ครับถึกเวียดจบคลิปนี้ครับเก็บของแล้วครับ กลับบ้าน ก็โอ้ยังเว้นอยู่ด้วยเหรอ อ่ะกลับก็กลับเพิ่นละเพิ่นเก็บก็เก็บครับ ปลาก็กำลังกิน ทยอยเก็บของกันแหละครับ แต่ยังเบิ่งผลงานครับ รวบรวมกันสักก่อนตอนนี้เก็บสัมภาระสักก่อนครับผลงานวันนี้ครับโอ้โห สุดยอดครับนี่คือปลาตองกาย
ปลาหน่อย
ใส่ซีโร่ครับ ผลงานวันนี้ครับที่เขื่อนสิรินธร
มันหมานจ้า
เบเบ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะฝากเอาละครับพี่น้องครับ ตั้งแต่เช้า เด็กๆฮอดแรง โอ้ <coughs> แดดครับ แดดเป็นตะนาย แดดมื้อนี้ครับทริปการเดินทางเขื่อนสิรินธรชิงหลิวครับ พอได้หอมปากหอมคอปลาตองกายใส่สามโลกว่าตัวหนึ่ง เอ่อใส่ สองโลตัวหนึ่งครับบ่เกินสองโลตัวหนึ่ง นอกนั้นโอ้โหหลุดสนั่นครับ อืมตกปลามีหลุดกันบ้างนะครับ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนำเด้อครับอีสานแบบแซ่บผ้าแซ่บผ้ามวน เดี๋ยวคลิปหน้าติดตามครับสิพาไปใส่ โอเคครับ กลับบ้านนำกันครับ
จั่ว รอบหน้า